ตามหาความสนุกเลยเว้ย
ขอให้โชคดีไอ้เหี้ยโชคดีโชคร้ายวะ
ขอให้โชคดีเฮ้ยพวกกูเด็กมปลายนะฮัลโหล
ไปอะไปไอ้เหี้ย มอต้น
Go to the fifth floor math teacher room
ชัดๆโอ้
ไปที่ชั้นห้ามีลิฟต์ปะ
โอ้โรงเรียนมีดิฟด้วยเหรอวะ
เฮ้ยโรงเรียนเก่าเราก็มีนะ แต่ไม่ให้พวกกูใช้ให้อาจารย์ใช
โอ้ เออ้ เราขึ้นไงวะเนี่ย
ไม่รู้ว่าขึ้นม.6มากูใช้ไม่หยุดอ่ะ
ได้เหรอ
เนี่ยมันมีบอกอยู่ใช่ใช่
เหี้ยหาของเก็บไว้ใช้
พอเป็นสภา
เหรอไอ้เมย์ไปไหนวะ
พอเป็นสภาไม่ทำอะไรก็ได้
เดินเดินหาเนี่ย
อันนี้
อยู่ฝั่งนู้นเปล่าวะว่ามันต้องอยู่ฝั่งนู้นนะถ้าเกมสมมติกูเป็นคนทำเกมอะฮะ
อ่ะเหี้ยเนี่ย ไอ้นี่ไง กูเห็นบันได
เข้าไม่ได้
ไหนไหนไหน
กันไง
ไม่หมายถึงฝั่งนู้นอ่ะมันอ้อมซ้ายหรือเปล่า
อ้อมเหรออ้อมหลังเหรอ
เออ โกยนี่มันตึกใต้อาคารสองไอ้เหี้ย
ไม่ค่อยอยากวิ่งเท่าไหร่ไอ้เหี้ย
กูว่ามันล็อกไว้นี่หว่าไอ้เหี้ย
เออกูต้องฝั่งนู้นอะถ้าเป็นเกมจริงๆนะมันต้องให้เราอ้อมมาฝั่งนี้ ไอ้บันไดฝั่งซ้ายนั่นมันล็อกมันเปิดได้เพื่อน
เปิดยังไง
ไม่รู้ไงเขาเดินไปมันเปิดแล้วก็เปิดขึ้นเลย
เอ้า
เราไปดูดิ
ของซ้ายเหรอ
เออเพิ่งไปดูมาเขาบอกมันเปิดได้เลยอะในคลิปอะ
ตอนนี้ไงเปิดได้จริงด้วย
เอ้า ไอ้เหี้ยพวกกูเดินห่างกันตั้งนาน
เออ
ลูกกรงอะนะ
เออลูกกลมเปิดได้
เออ เนี่ยขึ้นลิฟต์เนี่ยมึงขึ้นดิไอ้เหี้ย
ขึ้นดิเพื่อน
กูจะ
รีบไม่ได้
ลิฟต์
ลิฟต์ดิ
รีบไม่ได้ขึ้นรีบไม่ได้
โอ้ยน่าจะให้แค่ครูขึ้นอ่ะดูทรงละ
หากว่ารักดีไม่พอ
มันจะมีไหมวะไอ้เหี้ยชั้นหนึ่งชั้นสอง
ชั้นสองไม่มีอะไรเลย
อ๋อแต่เขาบอกให้เราไปชั้นห้า
ระวังนะหาห้องยันไปด้วยนะห้องมียันแบบว่าแต่ละห้อง
มันล็อกทั้งหมดเลยดิ
เฮ้ยกูพาผู้ป่วยมาล่าผีไอ้สัตว์
<laughs> แต่มึงตายบ่อยเลยอย่าพูดเลย
ใจเอ๋
เออ วีแชร์กูคว่ำหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยกูจะฉุดชิบหาย
คนหนึ่งครบหลังนี่คนหนึ่งครบหน้า
มันไม่มาตอนนี้หรอกมันไม่มาตอนนี้หรอก ผมฝากกุญแจ
นี่ไง
สมฝากกุญแจ
ผมฝาก
กุญแจไว้ที่
เวที
เวที
มึงฝากไว้อยู่ฝากเลยเนาะ
ตึกวิทย์
หมวดวิทยาศาสตร์ที่ตึกวิทย์นะครับ
ไปตึกวิทย์ ตึกวิทย์เหรอ
ตึกวิทย์ก็ตึกที่กูเดินไปอ่ะเอ้ยเราสำรวจ
ตึกที่เรา ออกมาปะ
ที่นี่ก่อนปะสำรวจกันไหมสำรวจกันไหม
อุ้ยเสียงอะไรวะ
ห้องน้ำเฮ้ยเพื่อนจะเข้าห้องน้ำทำไมอ่ะ
อืม ไม่ก็เดินสำรวจเผื่อมีอะไรให้เก็บ
ยังไง
เราไปอีกตึกหนึ่งปะลงกลับไปลงดิ
เออไม่กูจะเที่ยว
หัว
ไม่ได้ผีมาเราหลบไม่ได้ด้วยเวยตรงเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวกูต่อยให้ไอ้เหี้ยกูจับทำเมียเลย
มีที่หลบ <coughs> โอ้โหเห็นมึงโดนมึงจับมาเห็นมึงโดนนะครับน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูจับวิเชียฟาดแม่งเลยไอ้เหี้ย
นี่เหี้ย
4 คูณ 100เมตรชาย
โอ้มึง ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ทำไมเพื่อนแล้วสงกรานต์สาวสวยไหมเพื่อน
อะไรครับมึงต้องการอะไรไอ้
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอเมย์
<laughs> บ่าไม่หยุดเลย
นี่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 ไอเมย์ไอเมย์เข้ามากระผัวว่าทำไงดี
โอ้ย
โอ้
อะไรอ่ะ
ย โอ้ยโอ้ยอัดคลิปไว้ฉัน
อะไรวัน เรื่องนี้ไม่เห็นได้ยินเลย